ขอชวนทุกคนไปเที่ยวศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทน์ค่ะ พิษณุโลกเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะคะ และพระราชวังจันทน์นะคะ ก็เคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นหน่วยงานที่ทั้งภาครัฐและเอกชนได้ช่วยกันจัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของที่นี่นั่นเองค่ะ พอเข้าไปถึงเราก็จะลงทะเบียนนะคะ เพื่อเข้าชมค่ะ จุดแรกนะคะจะเป็นจุดที่แสดงเรื่องราวของเมืองพิษณุโลกค่ะ ในระยะ เก้าร้อย ปีที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่กำเนิดเมืองสองแควจนถึงปัจจุบันนะคะ เทียบเคียงเวลาแล้วก็เป็นเหตุการณ์เท่ากับประวัติศาสตร์โลกเลยทีเดียวณจุดจุดนี้ก็จะเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นมาของเมืองสองแควค่ะ พิษณุโลกเดิมนั้นชื่อเมืองสองแควนะคะ พอเดินไปอีกสักระยะที่ศูนย์นี้ก็จะมีแหล่งที่แสดงเรื่องราวทางด้านศิลปกรรมชิ้นเอกของเมืองพิษณุโลกค่ะ เช่น พระพุทธชินราช แล้วก็ประติมากรรมพระอัฏฐารสขนาดย่อส่วน แล้วก็โบราณสถานของเมืองพิษณุโลกค่ะเช่นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดจุฬามณี วัดเจดีย์ยอดทอง และในส่วนของพระราชวังจันทน์นะคะ ก็ยังมีวัดที่สำคัญค่ะ อีกสามวัดด้วยกันนะคะ ก็คือวัดวิหารทอง วัดศรีสุคต แล้วก็วัดโพธิ์ทองค่ะ เดี๋ยวพี่ต้องจะจัดทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพื่อนำเที่ยวสามวัดนี้ กับภาพที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือภาพวัตถุโบราณนะคะ ชิ้นสำคัญค่ะ ที่ยังมีเหลืออยู่นะคะ ในศูนย์ประวัติศาสตร์นี้ก็เก็บไว้ให้พวกเราได้ชมกันค่ะ พอเดินเข้าไปก็จะมีให้ชมแบบนี้ แล้วก็มีประวัติความเป็นมาให้ด้วยนะคะ บรรยากาศก็จะดีมากเงียบสงบ แล้วก็เดินได้สะดวกสบายค่ะ อากาศเย็นสบายด้วยนะคะ ก็อยากชวนทุกคนเข้ามาชมค่ะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่แสดงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ ที่แสดงความเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นะคะ คนไทยก็จะเคารพศรัทธาในสมเด็จพระนเรศวรอย่างมาก ก็จะมีที่มานะคะ ของคำว่าพระแสงทวน พระแสงคอเงา แสนพลพ่ายต่างๆ นี่แหละถ้าอยากรู้ที่มาก็มาชมได้เลยค่ะแล้วก็จะมีวีรกรรมรบครั้งสำคัญนะคะ ของสมความสำคัญของพระองค์อยู่โดยรอบทีเดียวค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวนะคะที่แสดงความเป็นมา ถ้าอยากรู้จักจังหวัดพิษณุโลกนะคะ หรือว่าชวนเด็กๆมาเนี่ย ควรอย่างยิ่งที่จะมาชมที่นี่นะคะ แล้วด้านข้างของศูนย์ประวัติศาสตร์ก็จะมีศาลของสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ที่หลายๆคนก็นิยมมากราบไหว้สักการะนะคะเพื่อขอพรค่ะ เดินไปใกล้ๆแค่นี้เองตามภาพเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีวัดอีกสามวัดอยู่ในบริเวณค่ะ คราวหน้ามารอชมคลิปต่อนะคะ